สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวเราก็ ครับผม อัน เหล็กนี่เอาไว้อยู่นี่เด้อครับแล้วก็อะลูซิ่ง เอาไว้อยู่พุ่นในโฮมในนั่นน่ะมองนะครับมันก็เอาเข้าได้อยู่บ่ ได้อยู่เนาะ เออ นั่นแหละมองผมเตรียมไว้นั่นละ โอ้รอบนี้บ่ได้ยกเนาะเอาเคนมาเลยเนาะ เป็นตะออกกูบอก เออโอ้สามคนจึงออก อืมเสียงน่ากลัวจังเลย เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทัวร์ดูก่อน รอบๆคันดูก่อน โอ้โหเพียบเลย โอ้เหล็ก โอ้เหล็กหนาหนามาก โคตรหนาเลยเหล็ก <laughs> เออเอาน้ำ เอากินน้ำนั่งเศร้าเมื่อยก่อนก็ได้เด้อ เออเอา เอา
ค่ะค่ะ
เออ
ครับ ก็มากัน หลายคน
มาเรานึกว่ามาเยอะเนาะ
สองคนนะคะเนาะ
เออ
ผมก็เพิ่งมาถึง
ผมนึกว่าจะมากันเป็นสิบนะทุกท่าน มากันสองคนอ๋อเขาใช้เครนเขาไม่ต้องใช้คนเยอะ เขารอบก่อนเนี่ยเขามามาส่งแบบขนลงขนขึ้นขนลง นี่อลูซิ่งโอ้โห มีอลูซิ่งแบบไหนเนี่ยแบบ แบบแบบโปร่งโปร่งใสๆนี่บอก โอ้มีแบบโปร่งใสแล้วก็ เป็นแบบ แบบเหล็กแล้วก็แบบโปร่ง เนาะ อืม โอ้โหทุกท่านเต็มเลย เยอะมากไม่รู้ว่าลูซิ่งกี่แผ่น นะฮะ เพียบเลย กำลังจะกางแขนออกมาแล้ว แต่ว่าเหล็กมันโคตรหนาเลยนะท่านผู้ชม ดู เหล็กมันหนาเกิน หนามาก ไม่ใช่หนาธรรมดาหนาหนา หนากว่าเหล็กที่ ของเราใช้เนี่ยประมาณสามเท่านะพี่น้อง โอ้เหล็กหนาแบบนี้นี่ เชื่อมยังไงก็ไม่ทะลุเลยเนี่ย เหล็กหนามากพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเหล็กดำนะเราต้องทาสีอีกนะทุกท่าน นะเราต้องไปทาสีซะก่อนนะ อ่า ก่อนใช้เราก็ทาสีซะก่อนนะท่านผู้ชม หรือไม่หรือไม่ก็ใช้ เราขึ้นไปเชื่อมเสร็จแล้วก็ทาสีไล่ตามหลังนะ โอ้โห เหล็กหนาเหล็กหนา เหล็กหนามาก อันนี้เพิ่นก็น่าจะเอาลงแป๊บเดียวแล้วมั้ง น่าจะเอาลงง่ายนะทุกท่าน ก็ดูแล้วเพิ่นไม่ได้ยกนะ เดี๋ยวเอาเหล็กมาวางเพิ่มไหม โอ้เหล็กเพียบเลย แบบยังไม่ได้แกะมัดเลย เออเราถอยดีกว่าเรา โอ้เหล็กกี่ตันวะนี่ มัดนี่นี่ เอาเขาไม่ต้องใช้เชือกสองเส้นบ่ เอาจังวัดดูน้ำหนักครึ่งกลางก่อนนะมันจะได้ยกง่าย ท่านผู้ชม โอ้ ง่ายเลยทีนี้ อืมอะไรมีนะ อืม เยอะมากเลยทุกท่าน พอดีหรือเปล่าไม้ที่เราจะเตรียมเอาไว้ให้นี่ ผมไปดูก่อน ระยะไม้มันพอดีหรือเปล่าโอ้พอดีเนาะทุกท่าน พอดีพอดี ผมไปทางคุณอีกเออเออแจ๋วแจ๋วดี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  เออ โอ้สุดยอด พอดีเป๊ะเลย โอ้เป๊ะกับไม้เลย โอ้โห โอ้แต่ว่าเหล็กโคตรหนานะท่านผู้ชม <laughs> เหล็กหนามากเลย หนาสุดนะเหล็ก โอ้ถ้าได้เครนแบบนี้ไปทำงานนี่น่าจะดีเนาะ ยกของสบาย ไม่ต้องแบบยกทีละเส้น โอ้ มา มาแบบนี้ก็ดีหน่อยเนาะ ไม่ต้องเหนื่อยยกนะทุกท่าน ใช้เครนเลย โอ้เหล็กโคตรหนาเลย หนามาก หนากว่าของเรา หนากว่าของเราสามเท่า เส้นหนึ่งอะ เชื่อมเข้าไป นะฮะ ไม่มีทะลุ เหล็กรุ่นนี้ โอ้ตำแหน่งที่เราวางไม้เอาไว้นี่ดีมากเลยพอดีเป๊ะเลย นะ โอ้เขาใช้เชือกเส้นเดียวเนาะ โอ้เชือกไอ้นี่นะมันรับน้ำหนักได้เยอะมากเลยเนาะ มันไม่พอดีกึ่งกลางอาวางลงก่อน อืม โอ้แบบนี้มาส่งคนเดียวก็ได้นี่เนาะ มัน รู้สึกว่าเหมือนมันจะ สะดวกดี โอ้โหทุกท่าน เอออ่ะ เดินนะ เดิน ครับผม เดี๋ยวให้อาลูซิ่งนะ ไปวางไว้อีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้กำลังเก็บแขน อ่า กำลังเก็บแขน โอเคครับทุกท่านนะ เหล็กก็มาส่งแล้วเนาะ ซึ่ง มันเป็นเหล็กที่ หนามากๆนะฮะ เป็นเหล็กที่หนามากๆสุดๆนะท่านผู้ชม ดู ดูความหนา ดูความหนาซะก่อนทุกท่าน อือหือ หนาขนาดนี้จะตัดเหล็กเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะหนาขนาดนี้น่าจะตัดยากอะ เหล็กอันนี้นะน่าจะตัดแทบจะแทบจะไม่เข้าอ่ะ อืม ตัดแทบจะไม่เข้าจริงทุกท่าน เหล็กหนาแบบนี้เนี่ย เครื่องตัดเหล็กนี่ สายหัวเลยเลยนี่ นะโอเคครับทุกท่านนะยังไงก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ